สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้นะครับผมนะก็ อยู่กับข้าวแดงยังยังไม่อยู่ในเกมนะครับผมนะนี่ครับผมอันนี้คือหน้าเพจของ Garena เลยนะครับผมนะฮะก็เป็นเกม ROV นั่นเองนะเขาจะทำการ X กับ BLEACH นั่นเองนะเป็นการ์ตูนหรือว่าเป็นอนิเมะที่ผมชอบที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับผมนะฮะซึ่งไอ้เหี้ยกูเลิกเล่นแล้วมึงทำไมมึงต้องมาตอนนี้วะอะไรอย่างเงี้ย โอเคสำหรับใครที่แบบยังจำได้นะครับผมนะฮะผมเคยทำคลิปแบบอ่าอันนี้นี่เดี๋ยวผมให้ดู นี่ฮะ ผมเคยเข้าไปเล่นอ่าของเกมโอเมจิแล้วนะครับผมนะซึ่งตอนนั้นนะครับผมนะคือมันโอเมจิเนี่ยอยู่ที่เซิร์ฟจีนนะถึงจะเล่นได้ผมก็ยอมมุดเข้าไปเล่นนะครับผมดูฮะนี่ฮะ ดูความลงทุนผมโอ้โห ไอ้เหี้ยคือผมชอบขนาดไหนก็น่าจะรู้นะครับผมนะอันนี้คือนานแล้วนะครับผมนะประมาณแปดเดือนที่แล้วแล้วนะครับผมนะสมัยที่ผมยังเล่น ROV อยู่เลยนะครับผมนะนี่ครับผม ผมก็ลงทุนแบบเข้าไปเล่นเลยฮะ อยู่ที่เซิร์ฟจีน โอ้โห ไอ้เหี้ยแล้วแม่ง ROV แม่งเสือกมา X ตอนนี้ตอนที่ผมกำลังจะเลิกเล่นนะครับผมนะนี่ โอ้ เอาง่ายๆนะที่ผมมาอัดคลิปนี้นั่นก็คือ ผมไม่มี ไอ ดี แล้วนะฮะถ้ามันมาแล้วนะครับผมอยากใครอยากที่ผมให้ผมแบบเข้าไปเล่นนะครับเอาจริงคือใครใจดีดีกว่านะให้ผมแบบเข้าไปเล่นนะก็ขอยืม ไอ ดี ด้วยนะครับผมนะใครที่มีอ่า skin Bleach ผมไม่แน่ใจว่ามันจะมาเมื่อไหร่นะอันนี้คืออยู่ที่เซิร์ฟจีนป่ะไม่จีนก็ไต้หวันนะครับผมนะน่าจะไต้หวันเลยนะครับผมนะเพิ่งโพสต์เมื่อกี้เลยนะครับผมห้าสิบสองนาทีนะผมเห็นปุ๊บว่าอดใจไม่ไหวผมต้องมาอาร์มคลิปนะฮะอันนี้ก็เป็นโลโก้ Bleach นะครับผมนี่เห็นปะ คนก็ยอม <laughs> มึงจะเอาไอ้การ์ตูนอันนี้มาดาบพิฆาตอสูรแมว ผมไม่ผมไม่เล่นนะ ไม่ชอบครับผมเฮ้ยไอ้เหี้ยกูโดนดราม่าไปเนี่ย โอ้มีคนบอกเอาไททันมาด้วย <laughs> โอ้ ถ้ามีไททันก็น่าสนใจนะเฮ้ยจริงปะนี่มีโลโก้ผมว่าน่าจะตัดต่อเอานะอันนี้ เพราะว่ามันไม่ได้โพสต์ของทางเอ่อต้นต่อหรือ official นะครับมีมูลาดเหรอมูลาดกับลิปโป้กับตัวไบค์เหรอ มูลาดน่าจะเป็นอิจิโกะปะถ้ามันมาเป็นแค่ skin นะแต่ผมแน่นอนเอ้ยเขาเรียกว่าแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็น ฮีโร่ใหม่เลยนะครับเหมือนกับคิริโตะอะไรประมาณนี้นะเออ แต่เอ้ยแต่มูลาดก็เข้าอยู่นะเข้ากับ อิจิโกะเวลามัน ulti ก็แปลงร่างบังไคแล้วก็ฟันชุ่งชิงชิงอะไรประมาณนี้ เมื่อพูดถึง Bleach นะครับผมนะท่านผู้ชมอาจจะยังไม่เชื่อนะครับผมนะว่าผมชอบขนาดไหนนะจริงๆคือผมมีเกมหนึ่งนะฮะที่ผมแบบเคยเล่นแล้วผมก็เลิกเล่นไปแล้วนะครับผมนะเพราะว่ามันสูบตังค์เยอะมากผมเติมไปเยอะมากนะครับผมนะเออมันชื่อว่า Bleach เน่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 ไอตัวนี้เลยนะครับ Bleach สาม ดี คือผมเล่นนะครับเกมนี้ผมไม่ได้มาอัดคลิปให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปทัวร์กันแล้วกันนะว่า ผมติดเรื่องนี้ขนาดไหนนะฮะ โอ้โหผมไม่รู้ว่ามีใครจะชอบหรือเปล่านะเพราะว่าไอ้เรื่องเนี้ยปีหน้านะครับผมนะฮะหรือว่าเอ่ออันเนี้ยเขาเรียกว่านะ มันจะมาน่าจะมาพร้อมกับไททันอ่า part สองนะครับผมนะคือ Bleach สงครามเลือดพันปีจะมานะครับผมนะภาคสงครามเลือดพันปีไอ้ที่ผมรอติดตามเลยนะฮะ โอ้โห สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักนะครับผมนะฮะก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้นะเพราะว่าตอนนี้มีน่าจะมีภาคไทยหมดแล้วป่ะแต่ไม่รู้ไปดูตรงไหนนะฮะก็หากันดูเอง เฮ้ยใครเป็นงี้อ่ะ อ๋อเป็นงี้แหละอันนี้เขาให้เราเลือกเลยภาษา ภาษาไทยโอ้มีภาษาไทยด้วย อันนี้ก็เป็น เดี๋ยวผมจะให้เข้าให้ดูก็แล้วกันนะเอ้ากำลังปิดปรับปรุงไอสัตว์เอ้ยกูกำลังจะให้ดูเลย ไอ้เหี้ยปิดปรับปรุงเฉยเลยกำลังจะให้ดูว่าไอดีผมเทพขนาดไหนขนาดไม่ได้เล่น ไปนานแล้วนะโอ้โหโอเคเดี๋ยวจะยังมีอีกนะครับผมนะสำหรับใครที่ยังไม่เชื่อ อันนี้ฮะอันนี้เป็นเกมในคอมเลยนะครับผมนะฮะราคาประมาณพันห้านะครับผมไปซื้อมานะฮะซึ่งมันจะมีเขาเรียกเขาเรียกว่าเกม Jump Force แหละมีหลายอนิเมะหลายตัวนะครับผมนะเห็นปะมี คาคาชินะครับผมนะฮะประมาณนี้มันจะมี Bleach ด้วยนะครับในนั้นเอ้ยนี่นี่นี่เมื่อกี้เอ้ยนี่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  ปิดเสียงก่อน เมื่อกี้เห็นอยู่เป็นไอเซนเนี่ยใช่ป่าวะ เนี่ยเนี่ยไอเซนเห็นปะ เห็นว่า แค่มี Bleach ปุ๊บผมก็ซื้อแล้วนะครับผมนะโอ้โหผมชอบขนาดไหนก็รู้ก็ดูเอากันแล้วกันนะฮะเดี๋ยวอาจจะเห็นไม่ชัดเดี๋ยวให้ดู นี่ฮะนี่ก็เป็นไอเซนนะครับผมภาคสงครามเลือดพันปีนะครับผมนะฮะโอ้โหปิดตาข้างนึงอย่างเท่ผมบอกเลยเป็นตัวเป็นตัวร้ายที่แบบเออไม่ spoil ดีกว่านะฮะเป็นตัวร้ายที่แบบว่าคนชอบเยอะมากนะครับผมนะฮะเยอะกว่าพระเอกไอ้สัตว์พระเอกก็กลายเป็นตัวประกอบเลยฮะผมบอกเลย โอ้โห นี่ฮะบางคนอาจจะไม่เชื่อนะครับผมนะผมซื้อมาแล้วจริงๆนะครับผมนี่ฮะสามารถติดตั้งได้เลยนะครับผมนะฮะนี่ผมจะกดติดตั้งให้ดูแต่ก็ไม่ไม่กดละขี้เกียจนะครับผมนี่ไงวะคือผมซื้อแล้วนะอยู่ใน list ของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะนี่เลย โอ้โหแต่ผมก็ไม่ได้ ผมเข้ามาเล่นแค่สิบสามชั่วโมงเองนะครับผมนะคือมันแบบมันก็ไม่ได้มีอะไรมากคือผมมันมันเกมนี้ต้องใช้จอยนะครับผมนะผมขี้เกียจผมไม่ชอบเล่นจอยอะไรประมาณนั้นนะฮะเออผมก็เลยเล่นแค่สิบสามชั่วโมงพอเลิกครับผมเบื่อฮะ มันมันไม่ได้เหมือนกับเกมที่แบบต้องไปทำอะไรเข้ามาก็ต้องมีเพื่อนเล่นนะครับว่าสู้กับเพื่อนอะไรอย่างงี้นะแต่ผมเล่นคนเดียวไงเออ ถ้าถ้ามันมีเพื่อนนี่จะสนุกมากนะครับผมนะแบบสู้กันเองอะไรอย่างงี้ โอ้โหนี่ฮะเขาจะทำการ collab เอาเข้ามาผมผมอยากรู้ว่ามันคืออะไรเดี๋ยวผมจะขออนุญาตแบบไปแปลภาษาดูก็แล้วกันนะฮะผมอ่านไม่ออกครับผม อะไรปล่อยข่าวดังปล่อยข่าวดังระดับตำนานโอ้โหเป็นไงอนิเมะอนิเมะที่เป็นระดับตำนานจริงๆนะครับผมนะ Bleach ถูกบอกเลยแล้วเชื่อมลงหนึ่ง ในครั้งที่ห้าอ๋อก็กิจกรรมหมอเป็นกิจกรรมเหรอลึกลับ อ๋อนั่นเป็นกิจกรรมของ อาร์ วี เขานะไม่เกี่ยวกับอันนี้นะ มันบอกป่าว่าเข้าวันไหนอะ หรือเข้าแล้ววะเข้าที่เซิร์ฟนี้แล้ววะเดี๋ยวไปดูก่อน ใช่ปะ โอ้โอ้โอ้นี่ไงนี่ไงมีคนทำแล้วสี่เดือนที่แล้วแล้วทำไมกูเพิ่งมารู้ข่าววะ โอ้โหมีมีคลิปผมด้วยเห็นปะ <laughs> องมือจีเอ็กบรีดนะฮะ เอ้ยผมผมอยากเข้าไปดูว่าเขาเขาจะว่าอะไรเขาคงไม่ว่าอะไรนะผมเข้าไปดูได้ไหม ศึกษาศึกษาก่อน อ๋อเขามาทำคลิปเฉยๆปะทำคลิปบอกฮะเหมือนข่าวอะไรอย่างงี้เอ้ยนี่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 มีคนบอก อูริวอูริวอ๋ออ๋อเป็นการสันนิษฐานตัวละครเฉยๆนะครับผมนะฮะ ดูเรามาดูความเห็นของช่องช่องคนนี้เขาดีกว่านะครับผมนะเรามาดูอูริวยอนพ่อถือธนูเหมือนกันเออใช่ใช่อาจจะอาจมีความเป็นไปได้นะครับเพราะเป็นผู้ชายเหมือนกันนะ อูริวบางคนอาจจะงงว่าไอ้เฮียนี่ใครว่ามันเป็นเขาเรียกว่า เป็นเผ่าเอ่อฟูบิงนะครับผมนะเอ้ยใช่เหรอฟูบิงนั่นมันตัวนั้นไม่ใช่เหรอวะใช่ปะวะไอ้ที่กูลืมที่ผ่านแล้วไหนบอกชอบวะ นี่นะครับผมนะฮะ ครับผมประมาณนี้นี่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 จะให้ดูนี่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 คืออิชิระอูริวนะครับผมใช้ธนูนะฮะเอ้ย ไม่ใช่ฟูบิงดิเออกูว่าอะไรมันแปลกๆเป็นควินซี่เออควินซี่ฟูบิงนั่นเป็นเผ่าของอันนี้นะครับผมนะมันไม่ใช่เผ่าดิเขาเรียกว่าเป็นอีกอีกอย่างหนึ่งตัวเออหลังๆเรื่องละนะครับผมนะ โอเคโหนี่ครับผมนะอันนี้ก็คืออิชิระอูริวนะครับผมนะโอ้โหมันจะดูเท่ใส่แว่นไปหน่อยนะนี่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  โอ้โห นี่ครับผมเนี่ยเป็นตัวใช้ธนูฮะประมาณนี้ก็อาจจะมีความเป็นได้นะที่เป็นยอนนะครับผมนะนี่ครับผม โอ้โหประมาณนี้ เขาบอกเขาบอกว่าอิจิโกะนะมอทอสเดี๋ยวเพราะดาบใหญ่มันมีความเป็นไปได้นะเออเพราะว่าดาบมันใหญ่นะครับผมนะแต่ว่าถ้าถามว่ารูปแบบ skill เนี่ยมันเข้าไปโหไม่น่าเข้านะผมว่าตัวพระเอกอะไรอย่างงี้มันน่าจะมาเป็นฮีโร่ใหม่มากกว่านะไม่งั้นมันจะ ดูต่ำเตี้ยเกินไปนะครับผมนะเฮ้ย มาเป็น skin ไม่เท่เลยนะต้องมาเป็นเอ่อฮีโร่ใหม่อย่างเดียวนะครับผมนะเออ เหมือนกับคิริโตะอะไรเงี้ยเออพระเอกเนี่ยฮีโร่ใหม่เข้ามาเนี่ยพวก skin อาซึนะอาซึนะนี่ก็มาแทนบัตเตอร์ไฟเห็นปะพระเอกผมว่าน่าจะเป็นอย่างงี้นะ น่าจะเพิ่มเป็นฮีโร่ใหม่เข้ามาเลนจิเท่ากับโอเมนเหรอเพราะว่าดาบเป็นแส้มันเออได้อยู่ได้อยู่นะครับผมนะแต่ว่า skill มันก็ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะแต่มันต้องมันดูเอฟเฟกต์อะมันมันก็ได้อยู่เออนะครับผมนะ เนี่ย อูริวยอนอ๋อมีคนคอมเมนต์เหมือนกันนะคนช่องนั้นเอออิจิโกะไม่ไบก็มอทอสไบก็ ไม่ไบมันโคตรไม่เข้าเลยนะแต่แม่งอันนี้มันยังมีไบนะครับผมนะก็มีความไปได้อยู่นะฮะหรือว่าเป็นดิปโป้นี่แหละนะฮะอาจจะมาเป็น skin เนี่ยถ้ามันมาเป็น skin นี่คือแบบ อ่าเรื่องกูมัน เขาเรียกเรื่องเรื่องที่ผมโอยมันจะแบบอันนี้เกินไปนะเออ <laughs> โอ้มีอะไรอีกไหม เนาะนี่ไงเขาจะมา ก็มีความเป็นไปได้นะผมว่า โอ้ย ลูเคียเออก็ได้อยู่ลูเคียเป็นบัตเตอร์ไฟนะฮะ โอ้ช่องกูเป็นไง ไม่รู้นะนี่ ไอเซนเป็นเลกเตอร์มันคงไม่มาครบเรื่องขนาดนั้นหรอกไอ้โอ้แสดงว่ามีคนแบบรู้จักเรื่องนี้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ทำไปเล่นไปมันเอาจริงความคิดผมนะ คือมันคงไม่ได้มาเยอะขนาดนั้นหรอกเหมือนกับเรื่อง สาวน้อยออนไลน์มาแค่ตัวหลักกับตัวรองแค่นั้นเองนะครับผมนะเออตัวหลักกับอันเนี้ย แต่ผมถ้าถ้าให้ผมเดานะก็น่าจะมีแค่อิจิโกะนะครับผมนะแล้วก็ นางเอกได้ก็ พูดงี้กูโดนถามไปเลยเพราะมันมีประเด็นอยู่นะสองเรื่องนี้นะครับผมนะเอ่อนางเอกแล้วแต่คนจะคิดกันละนางเอกผมสำหรับผมคิดว่าเป็น ลูเคียนะครับผมนะเออใครคิดว่าเป็นคนอื่นก็ ใครจะคิดว่าเป็นอิโนเอะก็แล้วแต่เลยครับผม <laughs> ไอ้เรื่องเฮี้ยนี่เป็นการจบที่เฮี้ยที่สุดแล้วแต่มันผมชอบนะ โอเค โอเคนะก็สำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลากันไปก่อนกันแล้วกันนะครับผมนะที่ผมทำคลิปนี้ไม่ใช่อะไรนะครับผมนะก็มาทำคลิปเผื่อนะครับผมถ้าใครอยากให้ผมเล่นนะครับผมนะก็ สามารถให้ผมยืม ไอ ดี ได้นะแต่ว่าต้องมี skin หรือว่าต้องมีอะไรที่เกี่ยวกับ Bleach ก่อนนะผมผมจะเข้าไปเล่นนะโอเคก็อีกนานน่าจะอีกนานผมไม่แน่ใจว่าจะเข้าไทยเมื่อไหร่นะครับผมนะ โอเคซึ่งเอ้ยเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกรอบบางคนอาจจะไม่เชื่อไอ้เหี้ยมึงโม้เปล่ามึงเนียนจะมาเล่นเกม อาร์ วี เปล่าอะไรอย่างงี้นะครับผมผมเคยบอกอ่าเรื่องนี้ผมเป็นเรื่องที่ผมชอบที่สุดละ นี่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  นี่นี่เห็นปะว่าซากิเกวาจิเรื่องบลีชสงครามเลือดเออสงครามเลือดพันปีเนี่ยดูดิไอ้เหี้ยผมชอบขนาดไหนอะโอ้แล้วผมวาดอย่างสวยเลยดูโคตรตั้งใจผมบอกเลยคลิปนี้ เนี่ยดูโห เนี่ยผมพูดในคลิปอยู่ว่าผมชอบที่สุดนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะเปิดให้ฟังกันแล้วกัน สวัสดีนะครับผมนะซึ่ง นี่นะก็อยู่เกมซักอาร์ตนั่นเองนะครับผมนะเป็นเกมวาดรูปนั่นเองนะครับผมนะฮะซึ่งวันนี้ก็เข้าคอนเซปต์เดิมนะครับผมนะผมจะวาดตัวละครที่ผมชอบมากๆนะครับผมนะซึ่ง เห็นปะ ตัวที่ผมชอบมากๆเลยนะครับผมนะก็นี่ครับผม โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันแล้วกันนะครับผม bye โอเคแถมนะครับผมนะบางคนอาจจะไม่เชื่อนะครับผมนะผมเล่นจริงๆนะเกมนั้นนะคือเกม Bleach นะคือแบบเขาเรียกนะมันมันปิดก่อนนะครับผมนะปิดปรับปรุงไม่ยังมาปิดแต่เพี้ยนตอนกูหาคลิปเลยเนี่ยผมเติมหกสิบบาทนะแล้วก็เจ็ดร้อยบาทนะครับผมนะเสร็จแล้วก็ อ่าสี่ร้อยบาทนะครับผมเสร็จแล้วก็ร้อยหกสิบเอ็ดบาทค่อยๆเติมคือมันมีโปรโมชั่นมาแบบเยอะมากอ่ะเออนะครับผมนะคือผมถึงเหตุผลหนึ่งที่ผมเลิกเล่นเลยก็ว่าได้นะครับผมเนี่ยเนี่ยแล้วก็ห้าร้อยบาทแล้วก็สามพันโอ้โหเจ็บหนักเลยอันนี้ร้อยหกสิบบาทแล้วก็สามสิบบาทเนี่ยแล้วก็สามร้อยบาทนะครับผมแล้วก็สองร้อยบาทโอ้โหถือว่าเยอะเหมือนกันนะนะครับผมนะ โอ้โหอันนี้อันนี้ Free Fire ไม่เกี่ยวนะตอนนั้นเติมให้น้องครับผมนะดูดิ